ไม่มีทางหรอกครับที่เราจะเดินแบบปกติอะครับ มันก็อาจจะมีรองช้ำปวดตรงฝ่าเท้าเนี่ยรู้ไหมครับ มันทำให้เราเข่าเสื่อมกับสะโพกเสื่อมได้ด้วยนะครับอ๋อจริงดิก็จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นแค่อาการที่มันส่งเสริมกันเฉยๆนะครับ สมมติเนี่ยเราปวดเท้านานๆใช่ไหมครับไม่มีทางหรอกครับที่เราจะเดินแบบปกติอะครับมันก็อาจจะมีเดินเบี้ยวอะไรอย่างนี้บ้างเนี่ยมันก็จะทำให้ตรงเข่าแล้วก็ตรงสะโพกเราเนี่ยมารับภาระสูงนะครับฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรอให้มันต้องถึงวันนั้นหรอกครับ เรารีบแก้มันซะเลยครับ วิธีแก้รองช้ำนะครับ เราก็แก้ให้ตรงน่องเนี่ยมันหายตึงก่อน ผมจะแนะนำไปสัก 3 วิธีนะครับ จริงๆมีมากกว่านั้นแหละ แต่ว่าเอาเยอะไปก็ไม่ได้ทำครับ อันแรกสุดนะครับ นั่งนั่งเสร็จปุ๊บก็เตรียมผ้านะครับ <laughs> พอเสร็จแล้วนะครับ เอาขาเหยียดออกมาแล้วก็อันเนี้ยเอาไปไว้ปลายเท้า แล้วก็ดึงขาให้ตึงแล้วก็ยกขึ้น <laughs> เหมือนเดิมอะครับ5วิแล้วก็ปล่อย มันจะตึงน่องกับขาจนมาถึงตรงนี้เลย5วิ5ยกจะทำทั้งเช้าทั้งเย็นก่อนนอนอะไรก็ได้ พอเราทำไปแล้วนอกจากจะหายเป็นรองช้ำแล้วเนี่ยมันก็จะกลางคืนไม่เป็นตะคริวน่องด้วยนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ ถ้าไม่ชอบท่าเนี้ยเอาท่ายืนแทน เอามือเกาะกำแพงเอาขาไปด้านหลัง เอาเท้าชี้ไปด้านหน้านะครับ ไม่หันเอียงนะพอเสร็จแล้วนะครับโน้ม จริงๆ ไม่ต้องทำเวอร์ขนาดนี้หรอกทำยังไงก็ได้ปึ๊บสมมุติเราโน้มหมีแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะรู้สึกตึงน่องมากเลย สัก5วิอย่างเช่น1 2 3 4 5แล้วก็ยืดยืดไป ถ้าไม่ชอบท่านี้ก็เอาเท้าเนี่ยปีนกำแพงครับปึ๊บปีนขึ้นให้สุดอย่างเงี้ยครับ พอปีนขึ้นแล้วนะครับ โน้มไปด้านหน้า มันก็จะตึงน่องกับขาด้านหลังเนี่ยสัก5วินาที5ยกทุกอันนั่นแหละครับ ถ้าจำไม่ได้ก็เป็นอย่างนี้ทุกคลิปอะครับ5วิ5ยก โอเคครับ ใครที่เป็นรองช้ำนะครับ ก็อย่าปล่อยให้ปวดฝ่าเท้านานๆนะครับ ไม่งั้นอ่ะเข่าแล้วก็สะโพกเนี่ยมันจะรับภาระสูงแล้วมันจะเสื่อมได้ในที่สุด โอเค วันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อนนะ สวัสดีครับ